สวัสดีค่ะ ชื่อวิทยวัฒน์กิ่งแก้ว ชื่อเล่นชื่อเหมย จบจากโรงเรียนท่าตูมประชาเสริมวิทย์ มาจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ปัจจุบันทำงานที่บริษัท เค เอฟ ซี สาขามาร์เก็ตวิลเลจสุวรรณภูมิ พนักงานตำแหน่งแคชเชียร์ค่ะ
แล้วเออแล้วใครแนะนำหรือว่ารู้จักโครงการสามมได้ยังไงคะ
รู้จักโครงงานสามมนะคะ จากที่อาจารย์อิสราค่ะ ได้ไปแนะนำที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็มีเพื่อนจากที่โรงเรียนเดียวกันนะคะ แล้วก็อยู่ห้องเดียวกันด้วย ได้เข้ามาร่วมโครงการนะคะ เข้ามาร่วมโครงการก่อนค่ะ แล้วก็แนะนำแนะนำให้เราเข้าโครงการค่ะ แล้วก็ได้เข้าโครงการนี้มาค่ะ
แล้วเพราะอะไรถึงตัดสินใจเข้าร่วมโครงการ
ค่ะ อย่างแรกนะคะ เพราะอยากหาประสบการณ์เกี่ยวกับการทำงานค่ะ ว่าเราเรียนด้วยแล้วก็ทำงานด้วยค่ะ เราจะความรู้สึกเป็นยังไงค่ะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ เพื่อแบ่งเบาภาระของครอบครัวค่ะ ค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าในเวลาเรียนเราก็ยังมีเงินด้วยค่ะ มีเงินเก็บด้วยค่ะ
พอเข้าโครงการมาแล้วรู้สึกว่างานหนักไหมหรือว่าภาระงานที่เราทำอยู่ทำเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
เป็นทำงานเกี่ยวกับเป็นพนักงานแคชเชียร์ค่ะ รับบริการลูกค้า รับออเดอร์ แล้วก็เสิร์ฟอาหารให้ลูกค้าค่ะ
อืมแล้วเพื่อนร่วมงานที่เราทำงานด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
เพื่อนร่วมงานนะคะก็ friendly ค่ะ เป็นกันเองค่ะ แล้วก็มีอะไรก็พูดคุยกันได้ค่ะ แล้วก็ผู้จัดการก็เป็นกันเองค่ะ แล้วก็ปรึกษาได้ทุกเรื่องค่ะ
อยากจะให้พูดถึงเรื่องบรรยากาศของที่พักเราพักอยู่ยังไงห้องหนึ่งกี่คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บรรยากาศที่พักนะคะ ก็มาวันแรกนะคะ พี่ที่ทำงานด้วยกันนะคะ เป็นคนหาให้ค่ะ แล้วก็วันแรกมากับเพื่อนสองคนค่ะ ตอนนี้เพื่อนออกไปแล้วค่ะ แล้วก็อยู่คนเดียว ค่าพัก ค่าที่พักบริษัทจ่ายให้เองค่ะ แล้วก็เราเราจ่ายแค่ค่าน้ำค่าไฟค่ะ
ห้องพักราคาประมาณเท่าไหร่
ห้องพัก สามพันสองร้อย ค่ะ
สามพันสองใช่ไหม
เดือนละ สามพันสองร้อย
บริษัทช่วยจ่ายไหม
บริษัทช่วยจ่ายทั้งหมดเลยค่ะ
บริษัทจ่ายให้ค่าที่พักให้ด้วย
จ่ายให้ ที่พักทั้งหมดเลยค่ะ
อืม
เราเราจ่ายแค่ค่าน้ำค่าไฟเองค่ะ
แล้วรายได้ตอนนี้ทำงานอยู่รายได้เป็นยังไงบ้างคะ
รายได้เราเป็นทำงานพาร์ทไทม์นะคะ แล้วก็จะได้เป็นวีค่ะ ประมาณ สิบห้า วัน ประมาณ สี่พัน กว่าค่ะ ถ้ามีโอก็จะได้ประมาณ ห้าพัน ห้าพัน กว่าขึ้นนะคะ ถ้ารวมเป็นเดือนก็จะได้เดือนประมาณ หนึ่งหมื่น ขึ้นนะคะ
อืมพอใช้ไหม
ประมาณเดือนแรกก็ยังไม่เข้าที่ค่ะ รายจ่ายก็ยังเยอะอยู่อะค่ะ แล้วก็พอมาเดือนหลังๆก็ปรับตัวได้ค่ะ แล้วก็มีเงินเก็บใช้อยู่ค่ะ
แล้วก็ลักษณะของการเรียนนะคะค่าเทอมค่าอะไรเราจ่ายยังไงแล้วเราเรียนแบบไหน
ของเราจะเป็นเรียนแบบทวิภาคีค่ะ เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เราเลือกเรียนทวิภาคีเพราะว่าการทำงาน เค เอฟ ซี อะค่ะ พนักลูกค้าเยอะค่ะ วันเสาร์อาทิตย์วันหยุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราไม่ค่อยมีเวลาใช่ไหมคะ เราก็หาเวลาว่างค่ะ ที่จะทำแบบฝึกหัดวันละหนึ่งครั้งสองครั้งอะไรประมาณนี้ค่ะ เพื่อให้ทันค่ะ
แล้วเนื้อหาในการเรียนสามารถเข้าไปดูย้ำได้อีกไหมคะ
สามารถย้ำไปดูย้ำได้ตลอดเวลาค่ะ สามารถทบทวนได้เรื่อยๆค่ะ ที่เรามีเวลาว่างค่ะ
แล้วพอสอบแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
สอบไปก็รู้สึกได้ความรู้จากที่เราอ่านมาค่ะ มีในข้อสอบที่เราทบทวนมาค่ะ แล้วก็ออกในข้อสอบที่เราสามารถทำได้ค่ะ
แล้วอยากจะฝากอะไรถึงน้องๆไหม
อยากฝากถึงน้องๆนะคะว่าอยากให้มาเป็นส่วนหนึ่งในโครงการของเรานะคะว่าเข้ามาแล้วเราจะได้ประสบการณ์อะไรมากมายเลยค่ะ แล้วก็ได้ช่วยแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ด้วยค่ะ ค่ะ บริษัท เค เอฟ ซี นะคะ ให้อะไรมากมายกับเรามากเลยค่ะ มาทำงานได้ไม่ถึงหนึ่งเดือนค่ะ แล้วก็ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนพนักงานดีเด่นค่ะ ไปร่วมประชุมผู้จัดการทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ได้พักที่ห้องพักที่หัวหินนะคะ ราคาหมื่นกว่าค่ะ ถือเป็นประสบการณ์และโอกาสที่ได้มาไม่ง่ายและได้มาไม่ยากค่ะ ถ้าเรามีจิตใจที่พร้อมที่จะบริการให้ลูกค้าค่ะ